มากันทั้งบ้านนะคะ อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เออมาเที่ยวจังหวัดเลยค่ะ ครั้งแรก
ถ้ำเอราวัณ
ถ้ำเอราวัณนะคะหมู่บ้านก็ไปสกายวอล์คค่ะพี่น้อง
อ๋อ
ไป
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
รอบหน้ามาใหม่
ก็พาที่บ้านมาเที่ยวค่ะ มากันทั้งบ้านนะคะ
เยี่ยมเลย
อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เออมาเที่ยวจังหวัดเลยค่ะ ครั้งแรก
ถ้ำเอราวัณ
ถ้ำเอราวัณนะคะหมู่บ้านก็ไปสกายวอล์คค่ะพี่น้อง
โอ้
ไป
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
รอบหน้า
ลูกสาวนะคะ พาแม่แม่พ่อพ่อ มาเที่ยวไปเที่ยวกันนะคะอุ้ยไปเป็นคณะเลย วันนั้นก็ไปประเทศลาว นี่ไปที่ถ้ำเอราวัณนะคะ แอดย่าขับรถผ่านแต่ไม่เคยแวะนะคะโอ้ยคงสนุกโอ้ยคุณยายนั่ง <laughs> เห็นยายจ่อยแล้วก็น่ารักมากเลยคุณยายอุ้ย ดีใจแล้วที่ไปกับลูกค่อยนะคะ <laughs> ยายบอกว่าลูกค่อยนะคะ นี่แม่เล็ก อืมน่ารักมากเลยนี่คุณยาย แม่แม่พ่อพ่ออุ้ยไปกันหมดเลยทั้งบ้านนี้อุ้ยน่าอิจฉาน่าอิจฉาเออเบิร์ดเฮียนเลย <laughs> เฮ้ยแล้วมีความสุขเมื่อวานก็ไปสกายวอล์กนั้นคุณแม่นะอุ้ยคุณแม่คุณลูกนี่นะเหมือนกันค่ะพ่อพ่อแม่แม่ <laughs> น่ารักนะคะ อืมผู้จัดการเล็กนะคะ คุณแม่น่ารักเหมือนคุณลูกกันเลยทะลึ่งไอ้ไว้ <laughs> แม่พูดไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ทะลึ่งพูดอะไรนะทำให้มีความสุขหัวเราะนะคะ <laughs> แม่เล็กก็นะคะเท่าลูกชายจะได้กินแรงลูกไวนะคะ หลานแอดย่ายังตัวเล็กอยู่ <laughs> ก็ดีใจเนาะนี่คุณยายคุณแม่นะคะ ความขยันก็ไม่ต่างกันเลยแม่เล็กขยันขยันนั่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 นเออค่ะลุงอ้วนมีไหนละคะยายนี่เฮ้ยพาเที่ยวกันหมดเฮียนเลยวันนั้นไปหมดเฮียนเลยลูกสาวฟังอีกทีนะคะ
นะคะหมู่บ้านก็ไปสกายวอล์คค่ะพี่น้อง
อืมนั่น
ไป
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
รอบหน้ามาใหม่
ก็พาที่บ้านมาเที่ยวค่ะ
<laughs>
มากันทั้งบ้านนะคะ อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยายยายไม่
เอ อมาเที่ยวจังหวัดเลยค่ะ ครั้งแรก
ถ้ำเอราวัณ
ถ้ำเอราวัณนะคะหมู่บ้านก็ไปสกายวอล์คค่ะพี่น้อง
ไป
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
รอบหน้ามาใหม่
ก็พาที่บ้านมาเที่ยวค่ะ มากันทั้งบ้านนะคะ อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
รอยยิ้มนะคะพอยายไม่ยิ้มยายน่าจะเหนื่อยแล้ว
เอ อ มาเที่ยวจังหวัดเลยค่ะ ครั้งแรก
ถ้ำเอราวัณ
ถ้ำเอราวัณนะคะหมู่บ้านก็ไปสกายวอล์คค่ะพี่น้อง
ยายจ่อยไม่ยิ้ม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
รอบหน้ามาใหม่
ก็พาที่บ้านมาเที่ยวค่ะ มากัน
<laughs> ยายจ่อยไม่ยิ้มแม่แม่ยิ้มกันหมดเลยยายจ่อยนั่งง่วง เฮ้ยคุณยายจ๋าสู้ๆหลานสาวพามาเที่ยวทุกคนยิ้มหมดยายเนาะแข็งแรงนะ น่ารักวันนั้นนั่นคุณยายอืมก็ลูกคอยเนาะวันนั้นนะคุณแม่นั่นนั่นนั่น แม่แม่ป้าป้าคิดถึงทุกคนเด้อโอ้โนนโนนโนน ไตเติ้ลมีไหน <laughs> แม่เอาไตเติ้ลมาออกกล้องด้วย <laughs> น่ารักคลิปนี้แอดย่ากับมัวแต่หัวเราะอีกแล้วทำให้เรามีความสุขดูก็คุณแม่นะคุณแม่ก็น่ารักนะ น่ารักทุกคนเลยน่ารักที่สุดเลยลูกสาว มีความสุขตามนะคะเนาะโอ้ยพายายเที่ยวพาแม่เที่ยวพาพี่ๆน้องๆเที่ยวคิดถึงทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า